สวัสดีครับอยู่กับลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอล แอลก่อนอายุ60บาได้แอลฟังตาย อีกครั้งนะครับ วันนี้ลุงแหวงไม่ได้พาไปเลาะไปแอลที่ไหนนะครับ วันนี้ลุงแหวงจะมา แนะนำ เกี่ยวกับ วิธีการติดตั้ง ชิวหน้าให้กับเจ้า Honda Wave LED เมื่อ ครั้งที่แล้วว่าประมาณสัก หนึ่งปีได้ ลุงแหวงได้ ทำคลิปเกี่ยวกับการติดตั้งการ์ดแฮนด์ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็มีเพื่อนๆได้เห็น ชิวหน้าของลุงแหวง แล้วก็ได้คอมเมนต์ถามเข้ามาว่า ลุงครับ ชิวหน้าซื้อที่ไหนครับ ชิวหน้ามีลิงก์ซื้อชิวหน้าไหมครับ ลุงแหวงก็บอกไปว่า ชิวหน้าไม่ได้ซื้อมาครับ เป็นของ Honda PCX ของเพื่อนให้มาแล้วลุงแหวงก็เอามา DIY ดัดแปลงใส่เอาครับ ทีนี้ก็มีคน ถามเข้ามา ต่ออีกว่า แล้ว ดัดแปลงยังไงครับ ซื้ออุปกรณ์ที่ไหนครับ วันนี้ลุงแหวงก็จะมา ทำเป็นคลิปแนะนำ วิธีการ DIY นี่วิธีการดัดแปลงการใส่ชิวหน้า ของ PCX เอามาใส่ Honda Wave 125 คันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วสำหรับ คลิปที่ว่า ติดตั้งการ์ดแฮนด์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลุงแหวงจะใส่ ลิงก์ หรือว่าใส่เป็นการ์ด ในวิดีโอแล้วก็ให้เพื่อนๆได้กดดู ต่อเนื่องไปได้เลยนะครับว่า ติดตั้งยังไง ก่อนที่เราจะมา สาธิตวิธีการ ติดตั้งชิวหน้าตัวนี้ ลุงแหวงก็ต้องรื้อออกก่อนนะครับ แล้วก็จะมาทำเป็นขั้นตอนขั้นตอนให้ดู ตอนที่ทำ ติดตั้งชิวหน้าดัดแปลงชิวหน้านั้นอ่ะ ตอนนั้นลุงแหวงยังทำคลิปไม่เป็นแล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ เพิ่งมาหัดทำคลิปได้ประมาณ1 ปี แต่ตัวนี้ทำมาแล้วได้ประมาณ2 ปีได้แล้ว ก็ต้อง มาเท้าความกันอีกนิดนึง ก่อนที่ลุงแหวงจะได้ชิวหน้า ตัวนี้มา ลุงแหวง ก็ได้ทำ ไอ้ ตัวบาจับแฮนด์เหรอ ไว้ก่อนแล้ว เพิ่งจะได้ชิวหน้ามาทีหลัง อ๋อไอ้ส่วนไอ้ตัวบาร์ตัวเนี้ย ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็ DIY เหมือนกัน ของเก็บ สะสม มากกว่า ได้มา จากการเมื่อก่อนลุงแหวงมีอาชีพทำขับรถรับจ้างขนของย้ายของให้ชาวบ้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วเสร็จแล้วของบางชิ้นบางอันเขาก็ไม่เอาเขาก็ ให้เราเอาไปทิ้งมั่งอะไรมั่งอย่างนี้ครับลุงแหวงก็เห็นว่ามันน่าจะใช้งานได้ในภายภาคหน้าลุงแหวงก็เก็บไว้แล้วก็ใน ไอ เจ้าเราตัวเนี้ย มันมีบูทอยู่ข้างในพอดี มันมีบูท อยู่ข้างในพอดี ทั้งสองฝั่งแต่มันจริงๆมันยาวกว่านี้นะ แล้วก็เอามาตัดให้มันพอดีกับรถของเรา แล้วก็ เราก็ ถอดบูทตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ตัดให้มันพอดีแล้วก็ใส่บูทเข้าไปใหม่ก็พอดี เราก็ไม่ต้อง ไปหาซื้อ บูทอะไรมาทำเพิ่ม ตัวนี้ก็เลย สะดวกไป เรียกว่า ของฟรีเกือบทุกชิ้น เริ่มขั้นตอนแรกเลย เราก็ หาตัดเหล็ก แบนขนาด1นิ้วมา2ชิ้น ความยาวประมาณ4นิ้ว2ตัว2ชิ้น2ตัว แล้วก็ เหล็กชิ้นนี้ก็ไม่ได้ซื้ออีกแล้วครับ จะว่าไม่ซื้อก็ไม่ใช่เนาะซื้อมาทำอย่างอื่น นานแล้วเป็นงานที่ บางทีเขาก็จ้างให้ทำนู่นทำนี่ให้แล้วก็ ทำแล้วมันเหลือ ก็เก็บไว้ก็เอามาใช้งานของเราได้ แล้วก็ เจาะรูก่อน เจาะรู ให้เท่ากับ รูไอ้กระจก มองหลัง เสร็จแล้วก็ พับให้ได้ฉาก กะระยะประมาณนิ้วครึ่ง แล้วก็พับให้ได้ฉากทั้งสองข้าง ให้ได้ฉากนะครับ ทั้งสองข้าง ออก แล้วก็ เอามา เทียบดูว่า ไอ้บาร์ตัวเนี้ย มัน พอดี กับ หน้ารถหน้าไอ้นี่ของเราไหม พอได้ที่แล้วก็เจาะรูด้านบนนี่ครับสองข้างเลย เนาะกะเอา ไม่สามารถ เอาเป็นว่ากะเอาแล้วแหละ หลังจากทำ แฮนด์บาร์ ไว้เรียบร้อยแล้ว ใช้งานไปได้สักพักก็มาได้เจ้าชิวนี่มา พอได้เจ้าชิวนี้มา เราก็มาคิดว่า เราจะติด ตั้งยังไงติดตั้งชิวหน้า DIY ชิวหน้ายังไง โดยที่ไม่ต้อง บาร์ตัวนี้เลิกใช้บาร์ตัวนี้ทิ้งแล้วทำยังไง ก็มาคิดดูอ๋อแล้วก็เอามาเทียบดู ก่อนคิดขึ้นได้อ๋อทำแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวลุงแหวงจะสาธิตให้ดู เราก็ต้องมา ตัดเฉือน ชิวหน้าให้มันได้เข้ารูปเข้ารอยกับ เจ้า เรือนไมล์ไฟหน้าของ Honda Wave คันนี้นะครับ ชิวหน้าของ PCX รุ่นนี้มันทรงมัน จะยาว คล้ายๆกับ ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง อะไรนะพระถังซัมจั๋งอะพัด ใบพัดของ พระถังซัมจั๋งอะทรงมันจะคล้ายๆแบบนั้นแหละ <laughs> เราก็เอามาทาบเอามาเทียบแล้วก็ ตัดให้มันเข้ารูปเข้ารอยกันก็ทรงมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละ เสร็จแล้ว เมื่อเราตัดแล้วเราทำให้มันเข้ารูปเข้ารอยกับ หน้ารถ คันนี้แล้วเราก็ ทีนี้ทำยังไงล่ะ จะให้มัน เข้ากันกับ เจ้านี้อีก บาร์แฮนด์บาร์ตัวนี้อีก ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า เอามาทาบกันดูแล้ว คิดขึ้นมาได้ว่า เราไม่ควรตัดทิ้งส่วนนี้ไม่ควรจะตัดทิ้ง ก็เลยใช้วิธีเจาะด้านข้าง เจาะด้านข้างเอากะ แล้วก็ ให้มันใส่ได้ อย่างนี้เลย ง่ายๆ เจาะแบบนี้ ทีนี้ เจาะแล้ว ได้แล้วจะยึดยังไงล่ะ จะจับยึดยังไงล่ะ ก็มีวิธีมัน ก็ ไป ตัดเหล็กแผ่นมา เหล็กแผ่น อันนี้ก็2 เซนประมาณ2 เซน ตัด ยาวประมาณ6 7 7 เซน แล้วก็เอามาเจาะรูสองข้าง ทั้งสองอันเลยนะฮะ สองอันเลย ตัวชิวยังไม่ต้องเจาะนะครับ เอามาทาบดูก่อน แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งที่จะเอามา ยึดจับแบบ กับตัวนี้ ก็ตัดมา อีกประมาณกี่นิ้วอ่ะ4 นิ้ว แล้วก็เอามาดัดให้มัน ดัด ให้มันเข้ารูปเข้ารอย แบบนี้นะครับ ให้มันเข้ารูปเข้ารอย เอามา ออกเชื่อม ให้มันได้ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ เอามา ใส่ตรงนี้ไว้ หลังจากนั้นเราก็เอามาจัดทรงให้เข้าที่เข้าทาง งานนี้ถ้ามี คนช่วยจับด้วยก็จะดีแล้ว ให้มันเข้าที่เข้าทางเสร็จแล้วเราก็ mark รู mark ตำแหน่งที่เพื่อที่จะเจาะรู ไอ ชิว ทำ mark เสร็จเรียบร้อยก็เอาออกไปเจาะรู เจาะรูเรียบร้อยแล้วก็เอามาประกอบ เข้ากันดูอีกทีหนึ่ง อีก ส่วนเจ้าน็อต ตัวนี้ก็ ซื้อจากร้านน็อต นี่นะ น็อตหัวแบบนี้ หาซื้อได้ตามร้านขายน็อตทั่วไป ตัวละไม่กี่ตังค์นะครับ บ้านใครอยู่ ไกล ไกลร้านขายน็อตก็ หาสั่งตามลาซาด้าได้ น็อตตัวเมียก็ เป็นน็อตเบอร์ 10แนะนำให้เป็น น็อตสแตนเลสนะครับ จะได้ไม่เป็นสนิมประกอบเสร็จแล้วเราก็มาจัดทรงอีกทีนึงว่าเราจะเอา ชิว ให้มัน ลาดเอียงยังไงให้มัน เอียงยังไงให้มันดูสวยงาม หรือเราชอบแบบเอียงมากๆฮะก็ ปรับให้มัน ตามที่เราชอบ เสร็จแล้วก็ ขันน็อต ให้แน่น ทีนี้มันจะมีปัญหาอีกนิดนึง ถ้าเรา ใช้ไปได้สักพักขี่ไปสักพัก มันจะ ชิวมันจะขยับได้ บางทีมันต้านลมมันจะขยับมันจะปรับ มุมองศาของมัน ทีนี้เราก็แก้ปัญหาด้วยการ เอา ด้วยการ ตัดเหล็ก แบนมาอีกประมาณ1 นิ้ว เอามาเชื่อมต่อกับ ตัวโครงสร้างตัวนี้นะครับเชื่อมเป็นฉากเสร็จแล้วก็เจาะรูทำเกลียว เพื่อที่จะล็อกไม่ให้ ชิวที่เรา กะระยะไว้แล้วล็อก ถ้าใครไม่มีตัวตับเกลียวก็ ใช้น็อตตัวเมียเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง แต่นี่ของลุงแหวงมีตัวตับเกลียวเบอร์ 10เบอร์ 10นี่กี่มิลไม่รู้เนาะ แล้วก็ล็อกไว้ ล็อกไว้ทั้งสองข้างนะครับ มันก็ขยับไม่ได้ แล้วเข้าที่เข้าทางแล้วก็ ทดลองใช้แล้วมันไม่กระพือมันไม่ ที่เราขี่มันไม่กระพือ มันแข็งแรงดีแล้วก็ ถอดออกอีกครั้งหนึ่ง ถอดแล้วก็เอาไปพ่นสี งานนี้ลุงแหวงก็ เสียเงินแค่ประมาณ สีหนึ่งสีกระป๋องละ50 บาทสีสเปรย์สีดำดำด้าน ไม่ ได้พ่น แลกเกอร์เคลือบ สีสเปรย์อย่างเดียว แล้วก็ น็อตอีก จำไม่ได้แล้วน็อตนี่ตัวกี่บาทเอาเตี้ย มันเป็นน็อตสแตนเลสเนาะ คิดว่าตัวละ5 บาทแล้วกัน ป๋อง สีสเปรย์50อันนี้อีก20ก็เป็น70 บาท ค่าใช้จ่ายที่เสียไปส่วนน็อตตัวนี้ เป็นของ ไม่ได้ซื้อ2ตัวนี้ไม่ได้ซื้อ มีอยู่ก่อนแล้ว เก็บไว้เอามาใช้ต่อได้ ก็ มีทริคอีกนิดนึงหลังจากที่เรา เอา ตัวจับ ชิวหน้าอะไรทำสีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอามาประกอบ เราก็ หา นี่ครับ หนัง หรือว่า ยางก็ได้ครับถ้าไม่มีหนังก็ เป็นยาง ในเก่าก็ได้เอามาตัด เพื่อที่เอามาลอง ให้มันกระชับ ลองกับเหล็กที่เอามายึดกับตัวชิวหน้าไว้ ตัดให้เข้ารูปแล้วก็ มันจะได้ ยังไงอ่ะ ไม่ลื่นเนาะมันจะได้กระชับแล้วก็ ป้องกัน เผื่อชิวมัน ขยับแล้วมันจะเกิดเสียงดัง ทำให้เรารำคาญได้ แล้วก็ ส่วนที่จับน็อตด้านในตัวนี้นะครับก็หา นี่ครับยางแบบนี้ ยางแบบนี้ หรือโอลิงก็ได้โอลิงตัวเล็กๆเอามาลองตรงหัวน็อต ด้านในอีกทีนึง หรือถ้า ไม่ สะดวก ก็ตัดเป็นแผ่นเหล็ก ให้เท่ากับตัวเนี้ยเอามาประกบด้านในก็ได้แล้วก็ลองยาง ไปอีกทีหนึ่งมันก็จะทำให้ ลดอาการกระพือ ของชิวหน้าได้ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับคลิป วิธีการติดตั้ง ชิวหน้าให้กับเจ้า Honda Wave 125 LED คันนี้นะครับ ก็ต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับอาจจะ กระท่อนกระแท่นไปหน่อย พูดจาก็ ไม่ต่อเนื่อง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ อย่าลืม กดติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอว ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ